สำหรับคนที่จะข้ามไป ปากเซนะครับ คนที่ยังไม่มีพาสปอร์ตนะครับให้เตรียมบัตรประชาชนไว้ยื่นเอกสารทำบัตร ผ่านแดนนะครับ ออกหนังสือผ่านแดนทำบัตรประชาชนค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ตัวนี้ครับตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ ผมมีพาสปอร์ตแต่ตัวนี้เป็นบัตรประชาชน ตัวนี้40 บาทเนาะ
ครับ
ค่าธรรมเนียม30 บาทแล้วก็ค่าถ่ายเอกสาร10 บาทนะครับนี่แหละครับยื่น
ยื่นบัตรประชาชนตรงนี้แล้วถ่ายเอกสารตรงโน้น
ครับผม
ง่ายกว่าเดิมง่ายมาก
40 บาทนะครับ40 บาทโอเคครับ
เดี๋ยวไปเจอกัน
ข้างในอยู่หน้าด่านแล้วครับไม่รู้เขาใช้เข้าหรือเปล่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่าหน้าตาอาจจะไม่ผ่าน
โอ้ยคุณหมอเนาะ แต่ของหมอมีเป็นอะไรนะ
พาสปอร์ตหนังสือเดินทาง
อ๋อหนังสือเดินทาง
ครับผม
ก็ไม่ต้องทำตรงนี้
ครับ
ถ้ามีหนังสือ
ตรงนี้ครับ
อ๋อไม่ต้องผ่าน
แต้มเลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้เข้าหรือเปล่าเพราะว่าหน้าตาผมก็ไม่ผ่านอยู่แล้ว
อ๋อ <laughs> เอาโอเค ตัวนี้อยู่ได้กี่วันครับ ตัวนี้ข้าม
ได้3 วันครับ
แต่ถ้า
ให้ได้
ตัวนี้คือเข้าไปปากเซ
นี่เข้าไปครับ
ตัวนี้เข้าไปปากเซ
ครับ
แต่ไปตลาดนี่ก็อีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ก็ทำที่เดียวกัน
แต่ทุกวันนี้ไม่มั่นใจว่าถ้าข้ามไปต้องไงก็ต้อง
อ๋อ แต่ถ้ามีพาสปอร์ตเข้าไปได้เลย
พาสปอร์ตนี่เข้าไปสแตมป์ได้เลย
ต่าง
ใครไม่มี
ตัวนี้ต่างกันคือพาสปอร์ตจะอยู่ได้นานกว่า ตัวนี้
อยู่ได้เดือนหนึ่งครับ
เดือน
หนึ่งเดือนครับ
ตัวนี้อยู่ได้
อยู่3 วัน
3 วัน
ชั่วคราวข้ามแดนชั่วคราว
โอเคครับ ครับ